สวัสดีลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะครับยีนลีวาย 501มือ2ตัวนี้นะครับ รหัส 54 ขนาดวัดจริงเอว36 ยาวทั้งตัว 42 ปลายขา 8.2 นะฮะ เลขกระดุมหรือเลขรหัสสถานที่ผลิต 4090 ราคา 1,650 บาท ป้ายแคร์ W 36 L 36 นะฮะ ดูสีด้านหลังกันนะครับ เป็นเนื้อผ้าเนื้อทรายนะฮะตัวนี้สวยๆนะฮะสีบลูยีนเข้มๆเสมอตัวสวยเสมอตัวนะฮะผ้าเนื้อทรายตัวนี้นะครับ ดูสีด้านหน้านะฮะ ดูสีด้านหน้าด้านหลังครบแล้ว เดี๋ยวดูป้ายประเคนกันนะครับ ป้ายประเคนเป็นรุ่น 501 นะฮะ W 36 L 34 ป้าย Red Tab สกรีน Levi เดี๋ยวดูงานปลายขากันนะครับ งานปลายขาเป็นงานเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะ ที่เรียกอีกอย่างเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะครับ จะไม่ลูกโซ่ทุกตัวนะครับ ลูกค้าผมขายมาเนี่ย ผมดูแล้วงานปลายขาเดิมๆใช่ว่าจะเป็นงานลูกโซ่ทั้งหมดนะฮะเป็นงานเย็บแบบด้ายเดี่ยวก็มีนะฮะแล้วแต่ประเทศที่ผลิตนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจกางเกงยีนตัวนี้ ยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้รหัส 54 นะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือขอดูป้ายแคร์ป้ายเลสแบตด้านในดูกระเป๋าในทรายนะครับได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ